แค่ปล่อย teaser สุดแสบลงจอไปก็ทำเอาแฟนๆละครตั้งตารอดูซีรีส์ที่ สอง ในละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขาดวงใจอัคนีกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วล่ะค่ะ ก็แหมแค่ความแสบของหนุ่มไฟที่สำแดงเดชในธาราหิมาลัยใช่ย่อยซะที่ไหน ยิ่งต้องมาเจอคู่ปากคู่ปรับสุดจี๊ดสมชื่ออย่างอาจิมาด้วยแล้ว งานนี้แฟนๆละครได้เต็มอิ่มกับพ่อแง่แม่งอน กุ๊กกิ๊กหวานแหววครบรสแน่นอนค่ะ เพราะขนาดละครยังไม่ on air เหล่าแฟนๆเขาก็มี feedback กลับมาที่พระนางณเดชน์ยายาเพียบแล้วล่ะค่ะ
ชาวบ้านหรือคุณแม่ที่บ้านหรือว่าพี่ๆน้องๆที่บ้านก็มีแบบว่าโทรเข้ามาถามโทรเข้ามาชมอะไรเงี้ยบอกว่านางเอกน่ารักพระเอกก็หล่อดูคล้ายๆกับตัวผมดีฮะ <laughs> ทะลึ่งทะเลนดีครับผมมันก็ยากหลายฉากนะครับผมก็จะเป็นแบบว่าเออ love scene หรือว่าจะเป็นฉากที่แบบว่าต้องต่อล้อต่อเถียงกันจริงๆก็ยากยากหมดทุกทุกฉากแหละครับผม
ทุ่มทุ่มเทเต็มที่เลยค่ะ
เต็มที่ฮะน้องก็เต็มที่ผมก็เต็มที่
ชอบดูทาราหิมาลัยอะค่ะ จะจบแล้วไม่อยากให้จบเลยแต่ก็อยากดูของตัวเอง
วันที่ห้าพฤศจิกายนนี้
<laughs>